หวนกันต่อก็แล้วกันเถอะ
เด็กน้อยชูมือนี่บอกว่าคอยฟังความ ฉีดื้อไหล ดึงเขาให้พ่อนะดึงเขาให้พ่อนะ เป็นมือเป็นเวลาคอยบ่เห็นสางอย่างลูกสาวเอาแต่นั่งเตือนมือละติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขากระตอบว่าสิดึงดอกจักแม่นอยากแส่ตอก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 ลูกสาวฉีกคลา
ที่การไหนพ่อ
ฉีกท่าดีเด็กน้อยสุดเนี่ย
วัยรุ่นยุคไม่ต้องตามสมัยให้ทันก่อกระแสรายวันตามฮิตติ๊กตอกที่พ่อบ่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกเป็นแต่ตามฟังเกาะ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 เข้าใจวัยรุ่นเป็นว่าจ้า
คอยสูนเชดี อันผู้วัยรุ่นไง ที่พอขอได้ลาย
เอ๊ะ
ไปหนึ่งเขาให้พ่อก่อน
ว่าที่น้ำติ๊กตอกขอเวลาสาก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
เอาไปหนึ่งเขาสากอนเราจะมาละนอละเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สปิดไวไฟถ้าอยากบอกไปสักทีคุณลูกสาวโตดี ไปหนึ่งเขาเธอแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์ฟังก่อน
คอนเทนต์คอนเทนต์อีกอย่างเลย
จะเล่นติ๊กตอกก็แม่นจะเล่นไปวัน
ป้าจะติ๊กต็อกเนี่ย
อยากเป็นนักร้องแต่ลูกก็มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จนเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พ่อเนี่ย
ให้พ่อ โอ้ยพ่ออย่าเฝ้าใจหลาย ใจเย็นๆสักก่อนบ่เข้าใจวัยรุ่นเลยเนาะ
บอกอย่างว่าได้ อยากจะโทรศัพท์ลูกผู้เจ้าเป็นก็ลูกผู้ไข่วะ
วัยรุ่นสมัยนี้เขาก็เป็นจังซี่ละจ้า
คอยสูนเชเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอได้ลา ไปดึงเขาให้พ่อก่อน
ขอเวลาสักก่อนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้านาที
เอาไปดึงเขาสากรเราจังมาละนอละเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สปิดไวไฟถ้ายังบอกไปสักทีคุณลูกสาวโตดี ไปหนึ่งเขาทะแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์ทั้งวัน ที่เล่นติ๊กตอกมาเป็นแค่เล่นไปวันวัน
เล่นเบิดมือเบิดเด่น
อยากเป็นนักร้องแต่ลูกว่ามีคนช่วยดันเดือนกรอบตามฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จนเสร็จตอนใด แล้วลูกที่ไป
ไปดึงเขาให้พอเนี่ย
ให้พ่อเธอ สู่เขาแล้วเพื่อนนะแม่ ว่าใจจ้า พ่อ วัยรุ่นยุคใหม่มาจากบ่ เสียงว่าไม่สวดค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมืออ้อยคนละวันที่หนึ่งนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะ
ป๊าดไปได้เด็กหน่อยใส่มาเต้นให้ดีแท้ฮะเนี่ยไปเก็บมาแต่ใส่หนูชื่ออะไรลูก
แพรค่ะ
น้องลำแพนส่วนคนนี้ล่ะคะ
น้องลำเพลินค่ะ
คนนี้ล่ะครับ ฮะ ชื่ออะไรนะลูก
YouTube เพชรบ้านแพง
หนูเป็นลูกใครลูก
ว่า
ลูกชาย
เอาถามซื้อหนูเนี่ยบอกค่ะ ถามซื้อหนูเนี่ย
ลูกคุณยายแล้วหนูชื่ออะไรล่ะลูก
หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาพรหอมหวนค่ะ
แล้วทั้งหมดนี่หนูเป็นลูกใครลูก
ลูกแม่จ๋าค่ะ
หนูลูกแม่หน่อยค่ะ
ผู้ใดลูกผู้ใดบ่เนี่ย เอามาหมอลำนี่เอาลูกมีหมอลำลูกหมอลำเบิดจะนี่ หมอลำเขาโสดพ่อแม่นบ่ ป้าลูกเต้าทั้งเดาได้ทั้งบ่ได้เดาได้น้ำกันพี่น้องครับ เออฝากไว้น้ำนะครับเออเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ เออขอบคุณทุกกำลังใจก็แล้วกันครับเออฝากไว้น้ำวันพ่อเมื่อนี้อยากขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลวันพ่อเนาะนะครับผู้ใด
ขอบคุณค่ะ
มีพออยู่ตั้งจังหวัดบริยูน้ำกะโทรหาเพื่อนนะครับผู้ใดพอบ่อยู่แล้วกะถือว่าอยู่ในใจเฮาตลอดไปก็แล้วกันเนาะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงมือครับสองวงสองเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาส่งกำลังใจให้หมอลำบ้านเฮาพี่น้องครับอยู่ที่ตลาดกินซ่าลังสิตไปเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
สองเวทีครับเอาส่งความสุขให้ยีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อครับ
พ่ออย่าลูบหลาหลายเด้อค่ะบีบีลาสีออก
โอ้เป็นไปขอเลขที่ลูก
โอ้ยเนาะ ขอเสียงคนทักเขาข้างเดียวเลยค่ะ มันเมนบ่เอื่อยมันทักเขาข้างเดียวเลยหักหักข้างซ้ายข้างขวาหัวใจเจ้าอยู่ข้างใดเอื่อย โอ้ยหักเขาข้างเดียวนั่นล่ะอย่าสิไปหักเขาเต็มหัวใจเด้ จ้า ขอบ คุณค่ะ จับได้ไปได้นะจ๊ะแม่จ๋าแต่ว่าอย่าดึงหนูนะจ๊ะ ที่ใจสิขาด ใจแท้แต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตสาห์พอ คือบ่เคยสมปรารถนา ผู้ไฟกายและผู้แค้นบุญพลา เจ็บด้วยความเจ็บยินหักด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าในเด้อจ้า สาดหนึ่ง ขอเสียงผู้สาวใส่เสื้อแถมปุ๋ยนี่แล้ว ขอบคุณค่ะ อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนาคงบ่มีปัญญาสิพายไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเน่ น้องมันบ่เท่คือจังผู้สาวในเมือง ตกแรงมาลอใส่เบ็ดยานสิเห็นให้อายอายคน ห้องห่างกะยานมันบ่สมบ่สมอายดอกลา คนไข้ วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา ดอกที่เสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้า บ่มีปัญญาไปซื้อของหา อยู่สุขแค่เขากับเขาข้างทางอีแม่กับพายางตลาดนัดวันเสาร์น้องที่รถทางมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า ก็ไม่เอียงก็จังคอยสร้างสู่เอาน้องยานแต่อายสิว่าฮักนี่ผู้สาวบ้านบ้าน แก้วในมือยกให้เบิดเด้อเอ่ยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ลองได้ซอยกันลองอีกรอบเด้อเอ่ยเด้อ วาสนา ก็คงสิบ่ ให้ มีแค่ใจ จากไปทางใด สิเอา น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างดูสุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่กับพายางตลาดนัดวันเสาร์น้องขี่รถห้างมูลพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อีหยังก็จะไว้สร้างสู่เอา น้องยานแต่อาย โอ้ น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาเด้อจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง ดูสุดแค่ข้าวกับเอาข้างทางดีแน่กับพางานตลาดวันเสาร์น้องที่รถทางมูพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อิหยังก็จังไว้สร้างสู่เอาน้องยานแต่อายสิบ่ฮักที่ผู้สาวบ้านบ้าน ยานแต่ อายสิบ่ฮักที่ผู้สาว บ้านบ้าน ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสวยๆอีกรอบก็แล้วกันจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ